คลาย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 
ประเทศไทย
เห็นไหมมันไม่ได้เป็นแค่คออย่างเดียวหนูเป็นมาก่อนแล้ว แฝงมาก่อนแล้ววันนี้วันดีคืนดีมันอาการหนัก
เอาแว่นเดี๋ยวแว่นทับแว่น
ไหนลองลุกนั่งก่อนได้ลองเช็คดูถอดเสื้อด้วย
เอาแว่นอะไร
ถอดเสื้อเลย ดูปฏิกิริยาหันดูสิ
ช้าๆลูกช้า
ช้าๆลูกไปได้เยอะเห็นไหม
ค่ะ
ต่างกับเมื่อกี้เลยใช่ไหม เบาขึ้นไหม
คนลงขึ้นเลย
เห็นไหมไปเจอสะบักแต่ก้มดูสิ ก้ม มีบ้างแต่ก้มได้ดีขึ้นเมื่อกี้ก้มแล้วเงยในสุด
เงินได้เยอะอืม
เห็นไหม นี่คือ
เลยเปล่าอย่างนี้
ยังมีอยู่ไงแต่ยังไม่ร้อยแต่ดีขึ้นจากทีแรกเลยเห็นไหมครับทีแรกเขาขยับไม่ได้เลย บาดเจ็บมานานแล้วแล้วมันก็มาออกอาการหนัก มานอนคว่ำออกนี้นอนคว่ำอกอยู่นี่ศีรษะ ก้มลงไปเลย แต่นี้ท่านอนคว่ำจะเป็นท่าที่เปิดเส้นได้มาก
ค่ะ
นะเปิดเส้นทำให้เราสามารถที่จะ คลายได้เพราะท่านอนเนี่ยเราจะคลายในระดับหนึ่ง จะเห็นว่าอาจารย์จะใช้ท่านอนหงายตะแคงและคว่ำแต่ถ้าคว่ำเนี่ย เมื่อกี้เขาเป็นข้าง นี้เยอะใช่ไหม
อืม
ข้างนี้ข้างซ้าย
ค่ะ
นะทีนี้เราก็จะมาคลายเส้นนี้เขาแล้วล่ะ อาจารย์ก็จะจับยืดคอไปทางด้านตรงข้ามเล็กน้อย เปิดเส้น ให้อุ้งมือนวดเบาๆก่อนก็ได้เห็นไหม นะไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ก็เอานิ้วละ เห็นไหม เส้นนี้เขาจะตึงอยู่ครับวิธีการทำไมอาจารย์รู้อาจารย์คลึงไง พออาจารย์ตรวจโดยการคลึงเนี่ยเราจะรู้สัมผัสนิ้วกระดูก นะครับ เจ็บไหม ใช่ไหมจุดนี้เลยนะ ทีนี้ถ้าจุดนี้เราก็ย้ำที่จุดนี้นิดนึง ลักษณะคลึงไป ง่ายๆนะคลึงไป คลึงไปโดนที่ไปตรงกล้ามเนื้อที่เขาเกร็ง จะสะดุดมือตึ๊กตึ๊กตึ๊กนี่ไง เห็นไหมเจ็บ มันจะเป็น levator scapulae นะ ผ่อนคลายนิดนึง ซาวประคบแล้วก็จะบอกนี่ตรงนี้ upper levator จริงๆแล้วก็ upper trap กล้ามเนื้อวิ่งแนวนี้อาจารย์ก็เลยขวาง อีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้คือกดนิ่งค้างไว้ เราได้ trigger point แล้วเนี่ย ให้กดนิ่งค้างไว้ที่จุดนั้น ลักษณะเหมือนการเปิดลม กี่วินาที
3ค่ะ 45 วินาที
30-45 วินาที ยืดแล้วกดนิ่งตรงจุดที่เป็นเป้าหมายที่เป็นหลัก เพื่อจะเร่งให้เลือดตรงนี้มาเลี้ยงมาก และคลายจุด วิธีการคลายจุดไม่จำเป็นต้องนวดแรง แต่ให้กดบล็อกไว้ นะคลาย ปล่อยให้เลือดเดินเห็นไหมแดงไหม นะแดงแล้วแสดงว่าเลือดกำลังวิ่งมาณจุดนี้มากขึ้นนาเราตรงนี้ นะให้เลือดถ่ายเทออกไปเพราะเวลาเจ็บเลือดเสียจะคั่ง อันนี้ถ้าเรานะเราก็มาตรวจสำรวจข้างๆเส้นอันนี้แกวกระดูกสันคอสันหลัง เราก็กดข้างๆดู ดูเจ็บไหม เจ็บตรงนี้ใช่ไหมโอเคมี trigger point อยู่ใกล้ฐานกะโหลกเราก็นวดคลึงเบาๆนะนวดคลึงเป็นวงกลมก็ได้จะขวางก็ได้ เพราะนิ้วเราคุมได้หมดแล้ว ถ้าเรากดนิ่งปั๊บคนไข้จะปวดวิ่งขึ้นหัวใช่ไหม ตึงขึ้นหัวเลย อาจจะคือกดบล็อกไว้30วินาที น้ำหนักปานกลางความเจ็บปานกลาง ไป หันนอนดูสิหันคอดู อยู่จุดนั้นข้างนี้ล่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้ว เหลืออยู่จุดนี้ตรงนี้ แล้วเราก็มาเน้นย้ำอีกนิดนึง แต่โดยรวมแล้วตอนนี้ ดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ละ ประมาณได้ไหม
ประมาณ70นะ
70วิธีการประเมินอีกอย่างหนึ่งให้คนไข้บอกเปอร์เซ็นต์ให้เรา มันจะทำให้เราเห็นตัวเลข และความชัดเจน บางทีอาจารย์จะให้ใช้ 10 scale ความเจ็บ 10 แปลว่า 10 สเกลเป็นการแบ่ง ก็บอกเจ็บเจ็บ 0นี่คือไม่เจ็บเลย 10 คือทนไม่ไหวอาจารย์ก็จะบอกให้คนไข้บอกให้เรารู้ปริมาณ ถ้าเจ็บ 7 8 9 10 อันนี้แสดงว่ามาก 7 1 2 ก็น้อยๆ ความเจ็บที่พอดีคือกลางๆ 4 5 6 ตอนนี้เจ็บประมาณเท่าไหร่เนี่ยแค่นี้
ตอนนี้ครับ
ที่กดเนี่ย
ความเจ็บ
0 ถึง 10
0 ถึง 10
ประมาณ
ประมาณ 5
ปานกลางคือสิ่งที่เราต้องการ งั้นการที่เรากดไปเนี่ยต้องให้คนไข้ถ้าเราประเมินได้ว่ากดความรู้สึกเจ็บเขาอยู่ประมาณ4 5 6เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังดี เห็นไหมเราใช้วิธีการให้คนไข้บอกความรู้สึกให้เรา แต่ถ้าเรากดไปพวกคนไข้โอ้เจ็บ8แสดงว่าต้องรีบถอยนะครับ ให้อยู่ถ้ากดโอ้ยเบา1 2 0ไม่เจ็บเลยเงี้ยก็ไม่ได้ มันก็จะช้า งั้นน้ำหนักที่ให้คือระดับปานกลาง หันใหม่ตรงที่เจ็บหันดูที่หันดูหันดู ดูเป็นไงให้เขาเทสดู อยู่จุดนั้นอยู่ เยอะไหม
ไม่เยอะแล้ว
ไม่เยอะแล้วเห็นไหมค่อยๆคลายลงทีละนิดทีละนิด จากที่มาแบบ
เกิดพายุแบบ
ทีนี้ถ้าทีแรกถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเป็นไปหมดเลยจุดนู้นจุดนี้เต็มไปหมดเลย แต่มันจะมี trigger point อยู่ของมันคือจุดที่เจ็บหรือจุดปัญหาเขา งั้นเราต้องเวลาที่ตัวอื่นคลายแล้วจะเหลือจุดสุดท้ายที่เหลืออยู่เป็นจุดที่เป็นอาการหนักที่สุด จำไว้ งั้นตอนนี้เราก็จะมาเน้นตรงจุดที่เขา เหลือร่องรอยทีแรกก็ตรงนั้นตรงนี้ก็เจ็บหมด สะบักเจ็บไหม เจ็บไหมตอนนี้
เจ็บเจ็บ
สะบัก คลายสะบักด้วยตรงนี้เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บหมดเลย
ตรงนี้เจ็บ
จี๊ดเลยเนี่ยเห็นไหม infraspinatus โอเค เดี๋ยวเราอาจจะคลายรอบๆก่อนตรงนี้เก็บพักไว้ก่อน เรามาคลายที่อื่นก่อน นะเพื่อนบ้านก็เจ็บปวดด้วย นะเราก็ต้องรักษารอบๆด้วย นี่ก็นวดคลึงไปเบาๆกล้ามเนื้อ แล้วก็ตรงส่วนปีกสะบักตรงนี้ก็จะเป็นจุดเจ็บ นี่ไงเห็นไหมสะดุ้งเลย
อีมันไหลเลย
จี๊ดมาไหลเลยเห็นไหมคนที่ยกแขนลักษณะนี้เยอะๆ จะเจ็บอักเสบ งั้นถามว่าไม่ต้องเรานวดถ้าเราคลึงเนี้ยกล้ามเนื้อจะดิ้นดึ๊บดึ๊บดึ๊บเลยเนี่ย เป็นลำเลยไหมเนี่ย ใช้อุ้งมือก็ได้ถ้าเจ็บมากนะครับเปลี่ยนจากนิ้วเป็น อุ้งมือ เพื่อให้ ถ้าเขาเจ็บมาก เพราะนิ้วเนี่ยมันน้ำหนักแหลมเล็กมันลึกแต่ถ้าอุ้งมือมันจะกระจายไปผิวๆทำให้ไม่เจ็บมากนะ ครับถ้าเขาเจ็บมากเดี๋ยวเขาจะเกร็งอีกครั้งหนึ่ง คลึงไปทั่วๆ ให้เขารู้สึกรีแลกซ์ออกมาคลายออกมา เดี๋ยวเราลองคลายสองนี้ดูแล้วให้หันดูหันดูใหม่ ท่าไหนที่เจ็บของหนู อันนี้เป็นไง เยอะไหมดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นแล้ว
คลายตรงนี้ยังส่งผลมานี่เลย เห็นไหมคลายตรงนี้ก็มีผลมานี่เหมือนกัน บางครั้งถ้าคนเจ็บมากบางครั้งอย่าปะทะเขาถ้าเราปะทะไม่ถูกหรือนวดไม่ถูกเนี่ยให้นวดส่วนอื่นก่อน ส่วนที่ไกลออกไปก่อน ถ้าตรงอื่นไกลตรงนี้จะลดตรงนี้ลงนะครับอีกเทคนิคหนึ่ง คือถ้าเจ็บมากรุนแรงถ้าเรายังคุมน้ำหนักไม่ได้อย่าไปนวดปะทะตรงนั้นถ้าไม่แม่นจริง เพราะว่ามันจะทำให้เขายิ่งเกร็งตัววิธีการให้ เคลียร์ข้างบ้านก่อน นะ สมมุติว่าบ้านนี้โกรธเราเนี่ยเราจะเข้าไปเขาก็ไปบอกให้เพื่อนบ้านโกรธเราด้วย เห็นไหม วิธีการจะเข้าไปบ้านนั้นเลยเขา อัดเรากระเด้งแน่วิธีการเราก็ต้องไปคุยกับเพื่อนบ้านให้ปรับความเข้าใจก่อน นะและให้เพื่อนบ้านไปบอก บ้านนั้นอีกทีว่าเรามาดีนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะเราก็ต้องเคลียร์ก่อน เราเข้าไปในบ้านนั้นเลยมีสิทธิ์ <laughs> แต่ก็จะมาเคลียร์ที่สะบัก ที่ปีกสะบัก ถ้าเจ็บข้างนี้มากก็ต้องเคลียร์ข้างตรงข้ามด้วย เพราะข้างตรงข้ามก็เหมือนกัน
ปกติมันจะไม่เจ็บเลย
ปกติต้องไม่เจ็บ ถ้ามันเจ็บแสดงว่ามันไม่ปกติ <laughs> normal กับ abnormal ใช่ไหม อันนี้เราก็จะมาคลายข้างตรงข้าม
ข้างนั้นเราบอกไม่เจ็บ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วทีแรกเจ็บหมดตอนนี้เราก็มาคลายฝั่งนี้ด้วย เจ็บไหม ไม่เจ็บ เจ็บไหม นิดหน่อยก็คือจะเป็นข้างซ้ายเยอะกว่า แต่ไม่เป็นไรเรามีเวลาเราก็คลายไปทั่วๆ ทีนี้รอบบ้านเนี่ยเขาก็ดีกับเราแล้วไอ้บ้านนั้นมันจะโกรธเราคนเดียวก็คงไม่ใช่ที่แล้ว ไม่มีพรรคพวก เห็นไหม มันก็ต้องคลายด้วย โอเคทีนี้พอเราเคลียร์ข้างบ้านเสร็จเรากลับมาดู อีกครั้งหนึ่ง แล้วเข้ามาแก้ไขที่จุดเป้าหมายอีกครั้งหนึ่ง เราจะใช้คลึงเอา นี่ตรงนี้ตอนนี้เราจะเข้าไปที่เป้าหมายแล้ว ตัวที่เขาเกร็งมากที่สุดของเขา ผ่อนคลาย เพราะจันคำแล้วจันคลึงเราจะรู้แล้วว่าเส้นไหน เนี่ยเห็นไหมสังเกตจากสีหน้าเขาด้วย เกร็งเป็นลำอยู่ ตอนนี้เพื่อนบ้านให้เคลียร์ให้เราแล้วเราเข้าบุกบ้านนี้แล้ว เป็นตาย
เป็นใจ
รู้กัน เราต้องเข้าไปแล้วไปเจรจาแล้ว แต่เราต้องเข้าไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ไปพูดกับเขาดีๆ ไปรุนแรงกับเขา ไป หายใจลึกๆผ่อนคลายลง อาหารดูซิหันคอดูซิ เป็นไงครับ เห็นไหม สำเร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาซาว เอาแล้วประคบน้ำมันเดี๋ยวก็จะยิ่ง perfect กว่านี้ เห็นไหมนี่แค่มือเปล่า งั้นการนวดของเรามือเปล่าก็ช่วยได้เยอะแล้วแต่ขอให้เข้าใจหลักการแล้วก็ อย่างระมัดระวัง